ได้เลยอ่ะพี่เก่งรู้สึกยังไงบ้าง ที่มีคนแต่งตัวแบบเลียนแบบพ่อ
ครับ
เออช่วงนี้ไวรัลนะคะ
ครู ไวรัลมากใน
จริงๆ
TikTok
จริงๆ เป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าน่ารักมากตั้งแต่แบบที่ที่พี่ๆฝั่งยุโรปที่แบบเก่งเห็นอะไรแบบเนี้ยพี่ๆแบบเอารูปประคำมาแต่งตัวเป็นพ่อครูเอารูปแบบพ่อครูมาตั้งอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ไหว้แบบไทยอะไรแบบเนี้ยเก่งรู้สึกว่าเรา
อ่า ค่ะ
จริงๆเราอยากสื่อสารกับพี่ๆ inter fan แบบให้มากกว่านี้อะไรซึ่งซึ่งช่วงนี้เก่งก็พยายามอยู่พยายามแบบพูดภาษาอังกฤษแบบ แบบพยายามสื่อสารกับทุกคนพยายามแบบไปเขียนแบบ essay มาเขียนแบบเขียนแบบเป็น paragraph มาอะไรเนี่ยแล้วก็คุยกับพี่ๆทุกคนครับใช่ก็รวมถึงพี่ๆฝั่ง ชาวไทยด้วยใช่รู้สึกว่าแบบ รู้สึกดีใจที่แบบทุกคนแบบอินกับซีรีส์แบบเยอะขนาดนี้อะไรแบบเนี้ยซึ่งล่าสุดแบบเก่งไปที่อุบล ซึ่งไม่แน่ใจว่า ว่าแบบเขาแต่งแต่งตามแบบพ่อครูหรือเปล่าอะไรเนี่ยแต่ไปเจอมาแบบกางเกงดำเสื้อแบบเสื้อเชิ้ตแหวกอกแบบเกือบเกือบถึงแบบ
ค่ะ สะดือ
ใช
สะดือ่
แล้วแบบใส่รองเท้าแบบคัชชูอะไรแบบเนี้ยใช่ก็เลยเลยรู้สึกว่าแบบเออเป็นอะไรที่แบบน่ารักมากครับใช
นะคะอ่ะทุกคน
่
ถ้าวันนี้ใครจะกดสีแบบพี่เก่งง่ายมากๆคือ
ครับ
ซี ซี วัน
ใช้ครับ
ซี ซี
นะ
ผม
วัน
สามารถกดได้เลยอ่ะพี่เก่งเดี๋ยวขอแบบทวนสีกันสักนิดนึง
ทวนสีดีกว่า
ครับ
นะคะเพราะว่า cushion เรามีทั้งหมดสี่สี
ถูกต้อง
สี่สี
นะคะสี่สีสี่เบอร์นะคะสามารถ
สีเบอร์
ครับ
กดตามกันได้ใครที่อยากได้แป้งแบบสีสีก็คือตัวที่เป็น main หลักของเราวันนี้ก็คือ
ใช้เลยใช้เลย
ซีซี หนึ่งนะคะ
ซีซีหนึ่งครับ
อ่ะมาสีแรกเลยทุกคน เอฟ เอ็น หนึ่ง นะคะสำหรับผิวขาวสว่างขาว
ครับ
bright นะคะ
อ่า
แอล ดับเบิลยู สอง สำหรับผิวโทนกลางนะคะไม่ขาวไม่เข้มจนเกินไปเนาะใครผิว
สอง
ครับ
กลางๆเนาะแบบคนไทยทุกคนอะไรเนี่ยใช้ได้ง่ายๆก็ แอลดับเบิลยู
ครับ
สอง ได้เลยนะคะแล้วก็ เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่ง สำหรับผิวสองสีนะคะแล้วก็
สองสี
ซี ซี วัน นี่เลยสีพี่เก่งค่ะ
ใช้เลย
นะคะแบบนี้เลยพร้อมกับแป้งสี่สีสี่เบอร์นะคะซึ่งวันนี้สามร้อยสี่สิบบาท
ถูกต้อง
ครับ
ถูกมากจริงนะนี่เปิด flash sale ให้อีกนะจ๊ะเปิด
เห็นไหมล่ะ
flash sale ให้อีกนะคะอย่าลืมนะคะสั่งซื้อแล้วติดแฮชแท็กกันด้วยนะจ๊ะ
ถูกต้องเป็นแฮชแท็กอะไรคะคุณพี่
นะคะเป็นแบรนด์
Brand and Risk X เก่งนั่นเองนะคะทุกคนจ๋าขอ้เทรนโลกเลยได้ไหม
ได
อุ้ยได้ไหม
ขอเทรนโลกได้ไหมล่ะ
นี่เชื่อว่าแฟนคลับพี่เก่งทำได้
ได้ไหม
ทำได้สิ
ทำได้ไหม
แต่ทำได้ไหม
ต้องทำได้อยู่แล้ว
ทำได้หรือเปล่า
ได้หรือเปล่า
ทำไมจะทำไม่ได้เพราะนี่คือ
ได้ไหม
cushion two in ปัง
ถูก
เห็น
ครับ
ต้อง
ไหมล่ะเห็นไหมล่ะมันก็ต้องได้ทุกอย่างอยู่แล้วเห็นไหมอ่ะสามร้อยเจ็ดบาทอ่ะสอง
ผม ใช่
วะ
ร้อยบาทอ่ะทุกคนได้เท่าไหร่เอาไปเถอะ
เอาเหอะ
ครับ
เอาเหอะ
แต่ว่าบอกเลยนะแยกเป็นบิลต่อบิลคุณจะได้ความคุ้มค่าที่ไม่สามารถบอกได้
มันต้องได้เรา มันต้องเป็นเราสิ
ครับ
แปดตุลาคมนี้อย่าลืมเนาะทุกคนแปดตุลานะ
ใช่ไหม แปดตุลานี้
แปดตุลาคมนะทุกคนอย่าลืมนะคะเข้าไปเช็คกันด้วยเผื่อจะ
ครับ
ใช้
ใช
เป็นคุณก็ได้
เลย
่
อุ้ย
นะคะอ่ะ
แน่นอนแน่นอนนะ
อ่ะรีบได้เลยค่ะนะคะพี่เก่งแล้ว
ครับ
ถามนิดนึง อย่างที่เราไปล่าสุดอุบลเนาะ
ครับ
แล้วเห็นเขาแหวกขนาดนั้นเรามีโอกาสจะแหวกลึกกว่านี้ไหม
เรา เราจะว่ากันอีกเหรอ
เราจะแหวกมากกว่าเขาไหม
ใครใครฮะ
อ้าวที่บอกว่าเขาแต่งตัวตามเกือบถึงสะดือ
เขาแบ่งแหว่งไงใช่
เราจะปลดออกเลยไหม
จริงๆอาจจะยัง
อ่ะอาจจะยัง
ดีใจมากเลยแต่แฟนคลับนะ
อาจจะยังเราเป็นคนแบบ เราเป็นคนแบบค่อนข้างแต่งตัวมิดชิด
ฮะ โอ
แล้วก็เป็นคน้ที่ค่อนข้างที่จะเป็นคนมีสไตล์
ว่า
เป็นคนแบบ
ฮะ
แต่
สมัยนั้นเขาเริ่มมีสไตล์แล้วเหรอ
มินิมอล minimal cozy อะไรแบบชอบแบบเสื้อแบบเสื้อยาวๆเสื้อใหญ่ๆโค้งๆอะไรแบบเนี้ย
โอ้ย เห็นปะล่ะ จะเลิศอ่ะ
ใช
ก็
โค่ตรจะเลิศคือสมัยนั้นมีโคซี่แล้ว
ก็จะเลิศ มีโคซี่แล้ว
ครับ
มีมีโคซี่แล้วเป็นคนแรกเลยนี่เห็นไหมบอกไม่ได้ลง makeup แต่ใต้ตาคล้ำมาเลย
มีมินิมอล คนแรกแบบเห็นปะ แต่ว่าเห็นไหม
ครับ
เห็นปะล่ะ
เห็นไหมล่ะ
ใช่พ่อครูอาจจะไม่ไม่ใช่แบบนั้นใช่
อืม
คืออาจจะเป็น Gen เอ ไอ ที่พวกเราเห็น
โอ้โห พี่ตอนนี้มันอัลฟา
เฮ้ยล้ำเกินอัลฟาเดลต้านะ
มัน มันล้ำเกิน
ถูก
คือ Gen เอ
ครับ
ไอ กี่โมงลูกค้า
มิสทีนกี่โมงคะ
มีจีกี่โมงเห็นไหม
ครับ
เห็นไหมล่ะ
คำถามที่ทุกคนคิดในใจแต่ไม่กล้าพูดออกมา
ครับ
อันนี้หนูอ่านนะ
หนูอ่านนะคะหนูไม่ได้พูดเลยนะคะเห็นไหม
หนูอ่านคอมเมนต์นะ มีจีกี่โมงเห็นไหม Gen เอ
ครับ
ไอ
ยังไงอ่ะไม่
อ่ะ
Gen เอไอ
จริงไม่จริงอ่ะ
ไม่จริงนะคะ
ครับ
นี
และพี่เก่งอีกนิดนึง
่
ครับ
ถามอีกสักหน่อยว่าถ้าเทียบระหว่างความยากของบทบาทที่ผ่านมา
อืม
กับพ่อครูเราให้พ่อครูยากสุดไหม
หรือว่า
หรือมีใครที่มันยากกว่านี้ไหม
โอ้ จริงๆเก่งเก่งว่ายากทุกตัวละครที่ที่เก่งเล่นมานะ
อืม
อย่างอย่างเรื่องแรกอย่างตัวจริงนะก็จะมีความยากในในเรื่องของแบบ background ตัวละครที่มันแบบมีความแบบมีอารมณ์ซับซ้อนมีความแบบลึกซึ้งของตัวละครอะไรแบบเนี้ยอย่างพ่อครูก็จะมีแบบ part ของในเรื่องของ ของแบบ พวกแบบ body พวกแบบ embody
บาดี
Body movement เนี่ย
ใช่พวกแบบ ใช่พวก movement อะไรแบบเนี้ยด้วยด้วยความที่แบบมันเป็น action ที่แบบเราต้องปราบผีต้องแบบต้องเข้มแข็งอะไรแบบเนี้ยก็จะเน้นในเรื่องของแบบเรื่อง body เรื่องแบบ เรื่องคาถาเรื่องวิธีการพูดค่อนข้างเยอะฮะแล้วก็
อื
inner background ใช่
ม
สุดยอด
แล้วความสุขุมจริงๆในตัวเรามันมีความสุขุมไหม มันแบบคิดว่าบทบาทของเรากับตัวละครพ่อครัว
แตกต่างกันเยอะไหม
แตกต่างกันไหมตัวตนของเราจริงๆคิดว่าใกล้เคียงไหม
เออ จริงๆเก่งว่าเก่งก็
ฮะ
วะอยู่ดีเสียงทวนมันเปลี่ยน
เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเลย
เป็นคนที่
ว่า
เอ่อนิ่งสุขุมแล้วก็ค่อนข้าง มีโลกส่วนตัวสูง
เห็นไหมล่ะ
อ่ะ
ใช่
เห็นไหมล่ะ
แต่ในโลกของพี่เก่งอาจจะไม่ได้มีแค่พี่เก่งหรือเปล่า
ไอ้แกพูดอะไรบ้าง
อาจจะมีใครหรือเปล่าทุกคนคิดว่าโลกของพี่เก่งมีใครบ้างคะ
มีใครบ้างเบนมา
อ่ะทุกคนลองเม้นมา
ครับ
ว่าเบนมา
สิว่าโลกของพี่เก่งมีใครบ้างคะ
ไอ้เก่งมีใครบ้าง
แฟนคลับแบบอาจจะยังนะสุขุมวิทหรือ
อาจจะยัง
ใช่ติด
เปล่า
ถูกวิ
ติดติดแฮชแท็กไปได้ว่าเก่งมีใครบ้าง
อ่ะ
นั่น
ไปติดในแท็กเดี๋ยวพี่เก่งไปอ่าน
ครับแต่
เออ
ไปติดในแท็กแบนดิสเอ็กเก่ง
ครับ แต่ที่แน่ๆมี Bear and Bliss แน่นอนครับ
เห็นไหมล่ะเพราะมันอยู่ในใจ
เห็นไหมล่ะ
เพราะมันอยู่ใน
เห็นไหมล่ะ
อยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำ
ใจ ทูอินปัง
สวยปัง
ทูนอินปัง
จ้ะ
นะคะพี่เก่งคิดว่า
สุดยอด
ครับ
cushion ของเราอ่ะถ้ามองไปพี่เก่งนึกถึงอะไร
นึก <laughs> ก็นึกนึกถึงอย่างเดียวแอเรียล
ก็ถึงหมอนเลย แอเรียลเพราะว่าอะไร
ท้องทะเล
เห็นไหมท้องทะเล
ครับรู้สึกว่าจริงๆเก่งๆอย่างที่บอกว่าเก่งชอบแบบตั้งแต่แบบเข้าไปดูโปรไฟล์จนถึงแบบมาเห็น product จนได้มาลองใช้รู้สึกว่ามันบ่งบอกถึงแบบความสว่างความสดใสอะไรแบบเนี้ยซึ่งซึ่งมันมันเหมาะกับแบบแต่แต่ละโทนมากๆเลยอะไรแบบเนี้ยมันมีความแบบความ natural เวลาแต่งออกมาแล้วมี look ที่แบบไม่ได้ matte มี look ที่แบบธรรมชาติอะไรแบบเนี้ยใช
อืม่แสดงว่าพี่เขาก็เลือกแล้วนะ
ครับ
แล้วเขา ของเรานะคะแล้วเป็นวีแกนนะทุกคนมั่นใจได้เลยนะคะซึ่งมีทั้งหมดสี่สี
ครับ
สี่สี่สี่มาเลยนะคะ
นะคะเอฟ เอ็น หนึ่ง ก็เหมาะสำหรับคนผิวขาวสว่างขาว bright เนาะทุกคนเนาะแอล
ใช่
ดับเบิลยู สอง สำหรับผิวโทนกลางๆนะคะ เอ็มดับเบิลยู
ครับ
หนึ่ง สำหรับสองสีแล้วก็ ซี ซี หนึ่ง สีผิวพี่เก่งนั่นเองกับแป้งสี่สีเนาะ
นะจ๊ะนะจ๊ะ
นี้เลยอ่ะ
นี่มา
พี่เก่ง hello inter fan หน่อยได้ไหม
ฮัลโหลหน่อยเนาะ
hello welcome welcome บิง
นี่ไง
เออ Hi Inter fan
อ่านะคะ
Hi
มาเลยค่ะทุกคนใครจะมาซื้อนะคะกดได้เลยกัวหลายกัวหลายค่ะ
ว่าไหร่ว่าไหร่
กัวหลายกัวหลายมา
ไม่ต้อง
ใช่
ไม่ต้อง
I hope you support for เอ่อ
เออ
brand this นะใช
อ่าเห็นไห่มทุกคนช่วย support เนี่ยค่ะจริงๆอ่ะเรายังขาดพรีเซนเตอร์ในประเทศไทยนะ
เอ๊เห็นไหมล่ะ เออหรือจะ
เออเรายังขาดพรีเซนเตอร์หรือจะยังไง
ยังไง พูดดังนะ
พูดดังๆไม่แน่นะคะเพราะว่าเขาอยู่แถวนี้พอดีนะคะอาจจะต้องให้ได้ยินกันหน่อยนะคะว่าแบรนด์ดิสยังไม่มีในส่วนของ
พูดดัง ให้ได้ยิน ค่ะ
พรีเซนเตอร์อาจจะเป็นใครไม่ใกล้ไม่ไกลหรือเปล่าก็ฝากแบรนด์ดิสนิดนึงอันนี้
เอ อ อ่ะ
ครับผม
อันนี้เอ็ม ซี พูดเอง
เอ็มซีพูดเองไม่ต้องพูดเลย
อ่ะ อ่าไม่ต้องใครพูดเลยเดี๋ยวพี่พูดให้นะทุกคนนะเดี๋ยวพี่พูดให้นะทุกคนนะไม่เป็นไรนะลูกๆนะลูกๆเลย
พูดเลยพูดเลยพี่พูดให้นะ ลูกลูกลูกเลย
ลูกๆเลย
ลูกเลยเลยอ่ะ
นะคะอ่ะพี่
ครับ
มา
เก่งแล้วนะคะ เราอ่ะก่อนที่จะรับบทตัวเนี้ย
ครับ
เราตัดสินใจอยู่นานไหม
จริงๆจริงๆเอ่อระยะเวลาการตัดสินใจรวมถึงแบบโปรเจกต์อะค่อนข้างค่อนข้างนานจริงๆก็ก็ได้ได้ลองจริงๆได้
อืม
อ่า เขาเรียกว่าได้ cast จากพี่ออฟมาตอนนั้นแบบมีนิยายเรื่องหนึ่งอะไรแบบเนี้ยอยากอยากให้แบบลองมา
อ่า
cast ดูอยากให้ลองแบบมาเล่นดูเลยซึ่งแบบ character มันมันมันค่อนข้างตรงกับเก่งมากๆอะไรตรงกับเก่งน้ำปิงมากๆก็เลยช่วงนั้นก็เอ่อ เข้าไปเวิร์กช็อปใช่ก็ จำได้ว่าค่อนข้างนานเหมือนกันนะใช่ใช่ครับ
อืม แล้วครั้งแรกเราอะรู้สึกยังไงบ้างกับการที่เขาต้องบอกเก่งพี่เราเก่งนะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยในวันแรกที่เราได้ยินว่าเราเป็นคนที่ถูกเลือกอะ
ครับ
ประกาศว่าเป็นชื่อใช่แบบไม่เก่งขึ้นมา
ความรู้สึกเราตอนนั้นมันมันเป็นยังไง
จริงๆรู้สึกรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกกดดันไปด้วยเพราะว่าด้วยด้วยตัวซีรีส์เป็นตัวซีรีส์ที่ทำอ่ามาจากนิยายซึ่งนิยายแบบดีมากๆตัวนิยายแบบดีมากๆแล้วพี่แบบพี่คาริเขียนไว้ดีมากๆเลยอะไรก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะทำออกมาได้ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะนะคะแล้วพี่เก่งตอนเนี้ยคนกด
ใช่
cushion มา เก้าร้อยเก้าสิบเก้าฮอตอะ
ครับ
พี่เก่ง
อีกนิดเดียวนะ
ช่วยแบบ พูดอะไรสักหน่อยขอบคุณแฟนคลับเดี๋ยวได้ไหมกับการกดสั่งซื้อหรือแบบเร่งกันหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปกันแล้ว
ได้ ใช่ครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับขอบคุณขอบคุณพี่ๆทุกคนที่แบบให้การ support ด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่ง product ที่อยากให้ทุกคนแบบมีติดกระเป๋าไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็น product ที่ดีมากๆครับผมแล้วก็
อ่า
อ่าต้องต้องอ่าขอโทษพี่ๆทุกคนด้วยซึ่งแบบเหตุการณ์วันนี้แบบไม่ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นเลยเนาะมันเป็นแบบเหตุการณ์แบบอุบิเหตุอะไรแบบเนี้ย
เออพี่เก่งพี่เก่งอย่าพูดอย่างนั้นเลยค่ะพี่เก่งไม่ผิดหรอกค่ะเพราะว่าต้องบอกเลยนะทุกคนเรา
ใช่ ครับ
test กันถึงสี่รอบก่อนที่จะขึ้นไลฟ์อะ
ใช่แบบ แล้วแบบพี่ๆแบบพี่ๆทุกคนแบบน่ารักมากพี่ๆทุกคนแบบพยายามแบบแก้ไขปัญหาสถานการณ์ด้วยนะครับก็ฝากพี่ๆเอ่อแฟนคลับทุกคนนะครับ support แบรนด์บิสด้วยนะครับก็ยังไงก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเจอกันข้างหน้าแน่นอน
เห็นไหมล่ะ นะคะอ่ะสิบนาทีสุดท้ายก่อนจะไปเดี๋ยวเปิด flash sale ราคาต่ำสุดให้เลย
รอบสุดท้าย
ครับ
รอบ สุดท้ายแล้วอันนี้ใครจะกดอาจจะต้องเร่งนิดนึงอ่ะพี่เก่งไหนๆก็ไหนๆแล้ว
นะคะ
ครับ
นะคะไหนโชว์สีแป้งกันหน่อยว่าวันนี้พี่เก่งใช้เป็นอะไรมาเนาะอีกสัก
สักรอบสักรอบ
โอเค
รอบหนึ่งนะคะก่อนจะไปทุกคนอ่ะ ซี ซี หนึ่งนะคะนี้เลยทุกคนอ่า
เปิดมาปึ้งนี่
ปึ๊บเฮ้ยเขาเปิดได้แล้ว
เขาเปิดได้แล้วเย้
นี่
ใช
เห็นไหมมี่แป้งสีสีแบบนี้เธอเป็น ซี ซี หนึ่งนะคะใครที่อยากจะกดวันนี้อาจจะต้องรีบนิดหนึ่ง
นี่เป็นหนึ่งนะตัวเองเพราะว่ารอบสุดท้ายแล้ว
เนาะ รอบสุดท้ายแล้วสิบนาทีสุดท้ายเพราะว่าเดี๋ยวพี่เก่งเขาจะไปแล้วทุกคนวันนี้อุบิเหตุที่เกิดขึ้นต้องแบบขออภัยจริงเพราะเราคิดว่าลำพึงน่าจะตามมา
เก่งจะไปแล้วนะ ใช่
ไม่เป็นไรเลยมันมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบเกิดขึ้นได้ครับแบบ
เป็นตะยานแทนนะ
แต่พี่เก่งคิดว่าวันนี้เป็นเรื่องหลอนไหม
พี่ๆแบบ
เรื่องหลอนไป
พี่ๆเก่งมากแบบ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่เก่งก็เก่งสม
แก้ไขสถานการณ์แบบ
พี่
ใช
ชื่อ
เก่งสมชื่อจริ่งเก่งจริงๆ
เก่งสมชื่อเก่งคาริส
ขอบคุณ
เฮ้อ
นะ
ครับ
คุยหอยด้วย
คะ เออเฮ้อไม่ด้วยไม่
ด้วย
บุย
กลัว fearless นะ
ครับ
ถูก
เห็นไหมล่ะนะคะขอบคุณ
ไหนล่ะ
ครับ
นะคะวันนี้ทุกคนที่กดสั่งซื้อกันเข้ามาเนาะแล้วก็แฟนคลับพี่เก่งที่เข้ามาลัวกันแบบ
ครับ
ไม่ขาดหายสาย
สุดยอดสุดยอด
ครับ
ตอนนี้จะสาม สาม เอ็ม แล้ว หัวใจจะ
ครับ
สาม เอ็มแล้ว
อีกนิดนึงละกัน
อีกนิดนึงก่อนพี่เก่งจะไปเธอขอ
เย้
สาม เอ็ม
ครับ
ได้ไหม
ได้ไหม
ได้ไหมทำได้หรือเปล่า
ทำได้ไหม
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 จะทำได้ไหม
เออทำได้
เห็นไหมล่ะ สุภาพบุรุษมากนะคะจะมีใครสุภาพบุรุษเท่านี้
ใช่ไหมล่ะ
แบร์แอนด์บิ๊กเห็นหรือยัง
เห็น
ครับ
แบร์แอนด์บิ๊กเห็นหรือยัง
เนี่ย
เห็นหรือยังว่าเราต้องเลือกใคร
นี่
เห็นไหมล่ะ
สุดยอด
อ่ะเห็นไหมคะทุกคน
ครับผม
เก่งน้ำปิงมาก
คือนานๆที อะไรนะ
เราชมเขาไงว่าเก่งต้องพูดว่าเก่งน้ำปิงมาก
เก่งน้ำปิ
เก่งน้ำปิง
ใช่
ง
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ พี่ขอโทษเอาข้อใหม่ขอใหม่
อ่ะพี่ขอโทษนะ
พี่ขอพูดใหม่
พี่ขอคน
ครับ
เก่งน้ำปิงมากอ่า
เออเห็นไหม
เห็นไหมล่ะ
สุดยอ
สามเอ็ม แล้ว
นะคะ เห็นไหม สาม เอ็มแล้ว
ไวมาก
ไวมาก
ไวทุกคนทำไมรีบกดจังเลยอ่ะ
Amazing อ่ะ Amazing
คือมันเร็วมาก ตอนนี้ cushion เหลือแค่
ครับผม
สามร้อยสี่สิบห้า บาทเนาะใคร
ครับผม
ยอด
จะเก็บอาจจะต้องรีบนิดนึงพี่ เพราะว่าราคาตอนนี้แบบถูกมาก แล้วก็ฝากขอจอกดชมกดแชร์กันไปเนาะเพราะว่าครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาแก้มือกับพี่เก่งกันใหม่
ใช่
ครับ
อ่ะ ไม่ได้เราจะมาแก้มือกับพี่เก่งกันใหม่ เพราะว่า product ของเรายังมีอีกเยอะ
อ่
ถูกต้อ
มากๆในอนาคต
า
เห็นไหมล่ะ
งก็ ติดแท็กให้ด้วย
อย่าลืมติดแท็กให้ด้วยนะคะ
ครับ
ทุกคนแบรนด์ บิส เอ็ก เก่งนะค
ค่ะ ถูก
ใช
ะ
ต้อง
นี่เลยนี่เลยนะคะ
่
ลูกค้าจ๋าอย่าลืมนะคะ เห็นไหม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 โอ้โหคนรัวใจมาเยอะมากๆ
ครับ
แต่ว่า
ใครที่อยากจะคุยกับพี่เก่งเนาะก็สามารถคอมเมนต์มาเพิ่มเติมได้
เข้าไปเลยเลยอยากให้แบบว่าพูดคุยได้นะเพราะ
ครับ
อ่ะ
สุดท้ายแล้วจริง
ถูกต้องนะคะ
นะคะ
ทุกคนอาจจะต้องเร่งมือนิดนึงนะคะ cushion เหลือสามร้อยกว่าบาทนะคะ
ครับ
ถูกต้องครับผม
อ่ะพี่เก่งไหนอ้อนแฟนคลับหน่อยเหลืออีกประมาณ
ซื้อเร็วซื้อเร็ว
เจ็ดนาทีเจ็ดนาที
อ่ะเจ็ดนาทีนี้
ครับ
ขอให้เขากดได้เร็วกว่านี้ได้ไหม เพราะว่าตัวในส่วนของพวกของเราจะหมดแล้ว
ใช่เอาให้เร็วให้ไวให้ว่อง
อ่ะพี่เก่งเอาให้เร็วเอาให้ไวให้ว่องค่ะ
ครับผม ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับก็โค้งสุดท้ายแล้วนะครับผมก็อยากให้ทุกคนแบบ support product ดีๆแบบนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นตัวที่แบบธรรมชาติมากๆเลยเก่งได้ลองใช้แล้วนะครับไม่ matte เลยนะครับมีความแบบชุ่มชื้นนะครับพอแต่งออกมาแล้วแบบมันมีความ natural มากเลยครับก็ที่สำคัญคือ
อ่า
product ดีมากเป็น two in one ด้วยใช่ครับบอกเลยว่าสะดวกมาก
เห็นไหมอ่ะถือโชว์กันสักหน่อยดีไหมพี่เก่งว่า
โอเค
two in one เนี่ยยังไงรีวิวกันสักนิดนึง
รีวิวรีวิวเป็นยังไง
อ่า
นะฮะ
ตอนแรกเราแอบกลัวไหมตอนเห็นตลับว่าอุ้ยผู้หญิงไปปะหวานไปไหมอะจะขัดกับลุคเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
มันหวาน เออ
นี่
นี่
นี่เฮ้ยหอมนะเนี่ย
เห็นไหมล่ะ คือใครจะแคปแคปได้เลยตัวแป้งเห็นไหมล่ะสีสี
อันนี้อันนี้เป็นตัวแป้ง ใช่ครับแล้วก็ตัวข้างในเป็นตัวแบบ cushion
อ่า
อ่
น
ครบจบในหนึ่งตี่ลับเลยนะคะใครจะ
า ถูกต้องเลยตัวเอง
ครับ
แคปนะทุกคนอย่าลืมติดแฮชแท็กให้ด้วยเนาะพี่เก่งเนาะ
ครับใช่ครับแคปแล้วติดแฮชแท็กกันไปได้ครับชอบ
เห็นไหมล่ะ
moment ไหนตรงไหนก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ติดแฮชแท็กได้
อืม
อ่ะพี่เก่งอย่าลืมนะพี่เก่งบอกว่าอะไร
ครับ ครับ
ยังไง
ในใจพี่เก่งมีใครให้ทุกคนไปตอบในนั้น
เออแบบนั้นตอบไม่แท็ก
ไปตอบในนั้น
ครับ
ตอบในแฮชแท็กแล้วเดี๋ยวพี่เก่งไปดูเอา
ให้หน่อย ถูก
ใช
นะคะเป็น
่
ต้อง
Brand and Biz X เก่งนะคะอ่ะพี่เก่งก่อนไปสักนิดนึงโพสภาพแบบน่ารักน่ารักให้แฟนคลับแคปได้ไหมเผื่อเขาจะได้เอาไปเป็นแบบ
ครับ ได้เลย
moment เล็กๆเนา
โมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะให้พี่
โอเคฮะ
ะ
เก่งนะคะ
อ่ะพร้อมไหมทุกคนอ่ะท่าที่หนึ่ง
ปึ้ง
ปึ้งอ่ะแคปหรือยังแคปแล้วดันหนึ่งค่ะ
ยังไง โอ้ยแคบแล้ว
แคปแล้วดันหนึ่ง
โอ้โห
แคปเลยเลย
แคบแล้วหนึ่งอ่ะมาปึ้
อ่ะป่ะท่าที่สอง
ง ชารา
อ่าทาดา
ชาลาเห็นไหมล่ะ สุดยอดสุดยอดดังหนึ่งรัวมาก
อ่ะท่าที่สามค่ะไป
อ่ะ นี่
เห็นไหม mini heart เหมือนมีคนขอ mini heart เยอะนะ
ใช่เขาต้องการให้ mini heart ยังต้องการหัวใจ
ทำไมอ่ะ เขาต้องการความรัก
ความรัก
เราต้องรักตัวเองก่อนเพราะรักตัวเองไม่เจ็บสักวัน
รักเอง ไม่เจ็บสักวัน
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
มาละ สุดยอด
สุดยอดไหมล่ะอ่ะพี่เก่งก่อนจากลากันวันนี้
สุดยอด
ครับ
เอาให้เร็วเอาให้ไวเอาให้ว่อง
เอาไป ขออีกรอบเหรอ
อีกสักหนึ่งรอบ
ครับ
อ่ะพร้อมนะคะ
สามสองหนึ่งเอาให้เร็วเอาให้ไวเอาให้ว่องครับ
เห็นไหมแต่เราพูดติดปาก
นี่เขาให้นับเองเว้ยเขานับเองได้นะเออเห็นไหมล่ะ
เห็นไหม เขานับเองด้วยนะเห็นไหมทุกคนต้องรีบนิดนึงนะคะเพราะ
สุดยอด
ครับผม
ว่าเดี๋ยวพี่เก่งจะไปแล้วนะคะลูกค้าเขาขอท่ากินบะหมี่ได้ไหม
ใช่
เออถ้ากินบะหมี่
ให้กิน
คือท่า
คือคือ
บะหมี่
อะไรวะ
ถ้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ท่าอย่างนี้หรอโซยหรอ
แบบนี้แหละ
สวยบะหมี่
โซยหรอ
จากไหนเนาะ
อะไรเนาะนะคะแต่ก็ขอให้อ่ะทุกคนเห็นไหมรักพี่เก่งไม่เจ็บสักวัน
จากไหน